ที่นี่เรามาที่พิพิธภัณฑ์ศรีสะเกษนะคะ
วัดศรีสะเกษ
พิพิธภัณฑ์ศรีสะเกษ
วัดศรีสะเกษ
ตรงนี้ก็คือที่เดียวกันค่ะนะศรีสะเกษ Museum and ศรีสะเกษ Temple
อ๋อโอเคครับครับ
เมื่อเราเมื่อยนะคะ เราก็ต้องสุภาพนะคะเมื่อวัดแล้วเราก็ต้องสุภาพด้วยค่ะ เขตห้ามสูบยานะลูกเป็น non smoking area นะคะอ่าอ่าค่ะอันเดียวกันนะคะบอกบอกนี้
คนละเท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
เศร้าห้า
รู้จ่ายยัง
นี่จ่าย
อ๋อโอเคเขาห้ามอะไรบ้างปิ๊ก
ห้ามถ่ายรูป
ห้ามถ่ายรูป
ห้ามพกปืนนะคะ
ห้ามพกปืน ห้ามถ่ายวิดีโอนะจ๊ะ
แล้วก็พวกแท็บเล็ตมือถือ ไอโฟนอย่างห้าม
อืมห้ามหมดเลย
ภาษาอังกฤษแล้วกันนะภาษาลาวอ่าน
ตั้มเพราะอะไร เพราะอะไรเขาถึงได้ห้าม
ทัสเลย
นี่ไง the reason นี่ we are trying to preserve อ่ะ
เราป้องกันในเรื่องของตัวศิลปะของเขาอะครับ
อื
อืมมันอาจจะแบบทำให้มันเสื่อมเสื่อมสลายได้อะไรเงี้ย
ม
หรือป้องกัน
ขโมยด้วยเนาะ
เอ่อทำลายไม่ให้ทำลาย เราป้องกันการขโมยด้วย แล้วก็เพื่อบำรุงรักษาอืมอนุรักษ์ไว้ ซึ่งคุณค่าให้มันเป็นคุณค่าอันเดิมๆอ่ะ
ครับ
อ่านั่นแหละ
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
โอเค ฝาผนังที่อะไรพี่อ่านดิไม่รู้ ย่างไววา อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก
พี่อ่านสิไอพี่ดูแล้วสิ
ภาษาอังกฤษ
หลุดเหรอ
Rapid deterioration of wall painting as อ่านว่าอะไรเนี่ย capillaries capillary salt deposit คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ cross surface
หินปูนเปล่า
เหรอ
มันหลุดเหรอมันทำใหม่
ไม่รู้เหมือนกันคงต้องมีการบูรณะกันนะครับ
มันมันเหมือนแบบว่าเอา
ห้ามจับพระพุทธรูปนะครับ
จากพระพุทธรูปนะคะ No touching object ภาษาฝรั่งเศสอ่านดิเนอร์ครับ
ครับ มีพระพุทธรูปนะครับ น้อยใหญ่เยอะมากครับ วัดศรีสะเกษนะครับ
อยากจะอยากทานอะไรไม่รู้
Many times, but like I think you have to rub, rub it hard.
Yeah, you just rub it. Stronger, stronger, harder. No, <laughs> you are too you are too nice.
Right? I don't know. <laughs> You're too nice with it.
You are like this. You, you have to really. <laughs> Yeah.
That's the side.
No, no, no.
For happiness.
<laughs>
Huh?
Okay.
Uh, can I try?
อ่ะโอเคโอเค thank you thank you sir.
I think it's gotta like no.
อ๋อ
อ๋อ
ก็ต้องถูถูถูแรงๆพี่
อ๋อ
Ah, ça va, ça va, ça va.
ไม่ใช่ เราลม
ไม่เป็น
อ่าฮะ
I don't know.
You are hitting it.
Yeah, I'm hitting it.
ทำไม
Hitting
คือให้ทำอะไร
for ถ้าถูถูถูเขาบอกแล้วขอ พรมันจะ
Yeah, oui, c'est mieux, c'est mieux, c'est mieux.
Like this?
มี
มีเสียงใช่ไหม
Continue.
ความสุข
อ๋อให้
Ouais, vas-y, vas-y.
Huh?
Ouais.
ร้อนไหม
I can't do it.
Hot.
It's hard.
I don't know, the people before, like, it was like a really, really
Before the sound was like everywhere.
Oh,
huge sound.
อ๋อ
for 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 sound. Can I try again?
Yeah, sure.
Yeah, yeah, stronger.
Oh,
I understand.
I hear the sound.
อ๋ออ๋อเออเออเออ
ได้ยินอยู่นะ
Uh,
โอเค โอเค โอเค
<laughs> Good job.
โอเค โอเค thank you.
Bye bye.
เออเออได้ยิน
อ่ะลองลอง
อ่ะลองสิลองสิ
จริงๆด้วย
เออเออลองดีลองดี
ไม่มีแรงร้องสิ
อ่ะเหรอ
ตัวเองเป็นคนแขนหนัก
อ่ะพี่พี่พี่ลองไหม
ไม่เป็นไร
คุยแขนใหญ่เปล่าวะยังไงมันเดี๋ยวดังเสียง
นั่งนั่ง
เอา
ดังละ
ต้องนั่ง
รูปรูป
แรงๆเลย
มึงอย่าตบสิ
มันไม่ร้อนเหรอ
นะไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อน ไม่เห็นดังเลย
เมื่อกี้พี่ตั้มกระแทกเถอะมันถึงได้ยิน
อ๋อเหรอ
อืม
ไม่ไม่กระแทกเลย
ไม่เห็นดังเลยไอ้นี่ไงมาละ
เขามีประวัติว่าไงบ้างครับ
ฮะฟังจากเขาเขาบอกว่าถ้าเกิดคนถูแล้วมีเสียงมันจะทำให้เราแบบว่าขอพรแล้วแบบว่าอะไรก็ได้แล้วแต่เรา
อ
เอือ
ม
เออลองบ้าง
ที่วัดศรีสะเกษเนี่ยนะ
เออ
อ๋อครับครับ
พี่ได้ยินไหม
ไม่ใช่เห็นฝรั่ง